โพสหน่อยนะโพสหน่อย โพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อย
สวัสดีค่ะ
ส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยลูก
บ๊ายบาย
มาลี มาลีค่ะมาลีเดินมา มาลีเดินมาลีได้ไหมคะ มาหาพี่ได้ไหม มาเร็ว
ไม่ไหวไหม
มาลีมาลีแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
บ๊ายบาย
สวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานสิคะลูก
ยิ้มหวานค่ะ
วันนี้ขอยิ้มหวานหน่อย
เย้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาลี อ่ะเนี่ยเนี่ย
มาแล้วจับตาแล้วลูกจับตา
อุ้ยน่ารักจังเลย